สวัสดีครับ ครูพักลักจำby PingPong นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ดีๆนะครับผม สำหรับปัญหาเพื่อนๆนะครับ ที่เจอกันนะครับผมก็คือลมรั่วออกจากช่องช่องเพจก็คือช่อง Usb กับช่อง สวิตช์โหมดตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้เนาะ นี่นะครับ สวิตช์โหมดตรงนี้แล้วก็ Usb ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม แก้ปัญหาด้วยไอ้ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นฝาครอบนะครับผมกันรั่วนะครับผมตรงนี้นะฮะ ก็จากร้าน จะรั่ว สามดี การปริ้นนะครับผมเพจจำไว้นะครับผมชื่อเพจว่าจะรั่ว สามดี การปริ้นนะครับผมเราก็เอาตัวนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะ เขาออกแบบมาอย่างดีนะครับผมสามารถใส่ได้พอดีนะครับหลบอุปกรณ์ทุกอย่างได้เลยนะครับ นี่นะฮะ กดไปเลยครับนี่ครับผมครอบไปเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ครอบไว้เลยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็เอากาวแท่งนะครับผมมาชโลมรอบๆให้มันอยู่กับที่นะครับผม ปัญหาการรั่วนะครับของเราก็จะหมดไปนะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็ด้านล่างเราก็ค่อยเอามาเติมหน่อยหนึ่งกันเลยนะครับผมกันมันรั่วขึ้นด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะก็ลองลองเอาไป ใช้กันดูนะครับผมร้านนี้นะครับผมชื่อว่าจะรั่ว สามดี การปริ้นนะครับผมจะได้หมดปัญหาที่เราเจอกันบ่อยๆบ่อยๆเลยนะครับตรงนี้นะครับโอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับคลิปสั้นๆเลยนะครับผมลองลองไปหาซื้อหาใช้กันได้นะครับผมโอเคครับผมขอให้สนุกกับงาน diy ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนี้อีกเช่นเคยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย